คุณเคยตื่นนอนในตอนเช้าส่องกระจกมองดูตัวเองแล้วสงสัยไหมว่าทำไมฉันถึงไม่เหมือนคนเดิมในวันวาน รู้สึกว่าร่างกายนี้เหมือนเครื่องจักรเก่าๆที่เหนื่อยล้าค่ำคืนก็นอนไม่หลับกระสับกระส่ายแขนขาเย็นเฉียบและเรื่องบนเตียงที่เคยเป็นความสุขล้นเหลือบัดนี้กลับกลายเป็นเพียงช่วงเวลาที่น่าอึดอัดและห่างเหิน หลังอายุ 60 ผู้ชายหลายคนรู้สึกว่าความเป็นชายฉกรรจ์ดูเหมือนจะเหลือเพียงความทรงจำอันไกลโพ้นแต่เพื่อนเอ๋ย ถ้าฉันจะบอกคุณว่าเพียงแค่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในการดื่มกาแฟแต่ละวันสามารถปลุกพลังนั้นให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งช่วยให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้นตื่นมาสดชื่นและได้สายตาอันอบอุ่นจากคู่ชีวิตของคุณกลับคืนมา คุณจะเชื่อไหม ลองมาพบกับลุงสมชายวัย 65 ปีอาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานครลุงเคยเป็นวิศวกรก่อสร้างชายผู้แข็งแกร่งและเป็นเสาหลักให้ภรรยาและลูกๆภาคภูมิใจเสมอมาแต่หลังจากเกษียณทุกอย่างก็ค่อยๆเปลี่ยนไปลุงสมชายรู้สึกว่าร่างกายอ่อนแอลงกลางคืนนอนไม่หลับตื่นเช้ามาก็ปวดหลังแขนขาเย็นเฉียบเรื่องชีวิตคู่ที่เคยเป็นความสุขบัดนี้กลับกลายเป็นปมด้อยในใจ ลุงสมชายระบายให้ฉันฟังในวันที่มาตรวจหมอครับ ลุงนึกว่าตัวเองหมดเวลาแล้วไม่มีทางไหนจะเอาพละกำลังแบบเก่ากลับคืนมาได้ แต่แล้ววันหนึ่งโดยบังเอิญ ลุงได้อ่านบทความเกี่ยวกับการดื่มกาแฟที่ถูกวิธีเขาจึงตัดสินใจลองเปลี่ยนดู เพียงแค่กาแฟยามเช้าที่ชงอย่างถูกวิธีแก้วเดียวผ่านไป2 สัปดาห์สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นลุงสมชายนอนหลับสนิทรวดเดียวถึงเช้าตื่นมาก็สดชื่นกระปรี้กระเปร่าและสิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดคือ คุณป้าเริ่มมองคุณลุงด้วยสายตาที่อบอุ่นเหมือนสมัยจีบกันใหม่ๆเพียงกาแฟแก้วเดียวที่ดื่มอย่างถูกวิธีไม่ต้องพึ่งยาไม่สิ้นเปลืองได้ช่วยให้ลุงสมชายและชายอีกนับพันคนได้ความเป็นชายกลับคืนมา ความลับอยู่ตรงไหนกัน ฉันคือแพทย์หญิงราชดาพรฤกษ์ยินดีอายุ 85 ปีด้วยประสบการณ์เกือบ 50 ปีในด้านการแพทย์แผนไทยและการดูแลสุขภาพตลอดเส้นทางนี้ฉันได้ดูแลชายวัยกลางคนและผู้สูงวัยกว่าหมื่นคนช่วยให้พวกเขาได้พลังชีวิตและความมั่นใจกลับคืนมาเพียงแค่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆที่ใกล้ตัวอย่างการดื่มกาแฟวันนี้ฉันอยากจะแบ่งปัน3สิ่งสำคัญกับคุณ 1. ทำไมกาแฟถึงกลายเป็นเพื่อนรักที่ช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตหลังอายุ 60 ได้ 2. วิธีดื่มกาแฟที่ถูกต้องเพื่อเพิ่มฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนปรับปรุงการนอนหลับและทำให้ร่างกายอบอุ่น 3. ข้อผิดพลาดในการดื่มกาแฟที่กำลังบั่นทอนพลังของคุณอย่างเงียบๆ ก่อนจะลงลึกในรายละเอียดเรามาสำรวจเรื่องราวของลุงสมชายและความลับที่เปลี่ยนชีวิตของเขากันก่อนคุณพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วคอมเมนต์เลข1ข้างล่างนี้ให้ฉันรู้หน่อยนะเอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลย คุณรู้ไหมว่ากาแฟยามเช้าที่คุณจิบเป็นประจำอาจเป็นกุญแจสำคัญในการปลุกพลังความเป็นชายแต่ถ้าดื่มผิดวิธีมันก็จะกลายเป็นศัตรูที่คอยบั่นทอนพลังชีวิตของคุณอย่างเงียบๆกาแฟไม่ใช่แค่เครื่องดื่มที่คุ้นเคยแต่ยังเป็นเพื่อนร่วมทางหากใช้ให้เป็นมันสามารถช่วยให้คุณตื่นตัวแข็งแรงและกระทั่งเรียกความมั่นใจในชีวิตและเรื่องบนเตียงกลับคืนมาได้ แต่ถ้าใช้ผิดมันอาจทำให้คุณเหนื่อยล้ากว่าเดิมหัวใจเต้นเร็วและลดทอนพลังที่คุณกำลังตามหา หลังอายุ 60 ร่างกายของเราโดยเฉพาะผู้ชายจะเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่เปรียบเสมือนเปลวไฟของลูกผู้ชายจะค่อยๆลดลงการไหลเวียนของโลหิตแย่ลงทำให้แขนขาง่ายต่อการเย็นเฉียบร่างกายอ่อนเพลียการนอนหลับก็ไม่สนิทกลางดึกตื่นมาหลายครั้งตื่นเช้ามาก็อยากจะนอนต่อเพราะเหนื่อยระบบหัวใจและหลอดเลือดก็ไม่มั่นคงเหมือนเคยความดันโลหิตแปรปรวนและบางครั้งคุณอาจรู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่ชายผู้แข็งแกร่งคนเดิมอีกต่อไป หลายคนคิดว่านี่เป็นกฎของวัยชราที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่เพื่อนเอ๋ย ฉันอยากให้คุณรู้ว่านิสัยในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะวิธีการดื่มกาแฟสามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมหาศาลเพียงการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยก็เพียงพอที่จะทำให้ร่างกายเหมือนได้รับพลังงานใหม่จิตใจสดชื่นและความใกล้ชิดในชีวิตคู่ก็ดีขึ้นด้วย ลองมาพบลุงประเสริฐวัย 68 ปีอาศัยอยู่ที่ชลบุรีลุงเป็นคนขับรถบรรทุกที่เกษียณแล้วชายผู้เคยภาคภูมิใจในพละกำลังและความทรหดของตนเองลุงรักกาแฟมากวันหนึ่งดื่ม 3-4 แก้วเข้มๆเช้าสายบ่ายเย็นก็ดื่มหมดลุงคิดว่ากาแฟช่วยให้ตื่นตัวและรักษาฟอร์มไว้ได้แต่แล้วลุงก็พบว่ายิ่งดื่มร่างกายก็ยิ่งเหนื่อยล้ากลางคืนนอนไม่หลับหัวใจเต้นเร็วบ่อยๆและเริ่มรู้สึกหมดแรง ลุงระบายให้ฉันฟังหมอครับ ผมนึกว่ากาแฟเป็นเพื่อนที่ไหนได้มันกลับทำให้ผมอ่อนแอลง ฉันได้นั่งคุยกับลุงและแนะนำวิธีปรับเปลี่ยนนิสัยการดื่มกาแฟเพียง10 วันผ่านไปลุงประเสริฐกลับมาด้วยแววตาที่สดใสขึ้นเขาบอกว่าผมไม่นอนไม่หลับแล้วความดันก็คงที่และที่น่าแปลกใจที่สุดคือผมรู้สึกว่าตัวเองกลับมาแข็งแรงเหมือนได้เติมพลังชีวิตใหม่ อะไรที่ช่วยให้ลุงประเสริฐเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้ เพื่อนเอ๋ยให้ฉันได้อธิบายหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังกาแฟสักหน่อย กาแฟมีคาเฟอีนซึ่งเป็นสารกระตุ้นตามธรรมชาติมีความสามารถในการปลุกต่อมใต้สมองให้หลั่งสารอะดรีนาลีนและโดพามีนสองสารนี้ไม่เพียงแต่นำมาซึ่งความรู้สึกตื่นตัวและกระปรี้กระเปร่าแต่ยังช่วยปรับปรุงการไหลเวียนของเลือดซึ่งสำคัญอย่างยิ่งต่อการรักษาสุขภาพหัวใจและพลังชีวิตของผู้ชายงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยแพทย์ชั้นนำในประเทศไทยชี้ว่าผู้ชายอายุเกิน 60 ปีที่ดื่มคาเฟอีนประมาณ 200,300 มิลลิกรัมต่อวันเทียบเท่ากาแฟ 1-2 แก้วมีระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนสูงกว่า 15% เมื่อเทียบกับคนที่ไม่ดื่มหรือดื่มมากเกินไป คาเฟอีนเมื่อใช้อย่างถูกวิธียังช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นนำออกซิเจนและสารอาหารไปยังอวัยวะต่างๆโดยเฉพาะบริเวณอวัยวะเพศช่วยปรับปรุงสุขภาพทางเพศได้อย่างเป็นธรรมชาติแต่เพื่อนเอ๋ย อะไรที่มากเกินไปก็ไม่ดีหากคุณดื่มกาแฟผิดวิธีมันอาจให้ผลตรงกันข้ามการดื่มมากเกินไปเช่นเกิน 400 มิลลิกรัมต่อวันเทียบเท่ากาแฟเข้มๆ 3-4 แก้วจะทำให้ฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียดเพิ่มขึ้นคอร์ติซอลนี่แหละคือศัตรูของเทสโทสเตอโรนเพราะมันจะไปยับยั้งการผลิตฮอร์โมนสำคัญนี้ผลลัพธ์คือคุณไม่เพียงแต่จะเหนื่อยล้ากว่าเดิมแต่ยังหงุดหงิดง่ายขาดความมั่นใจและพลังชีวิตถดถอย ยิ่งไปกว่านั้นหากดื่มกาแฟในช่วงบ่ายหรือค่ำมันอาจไปรบกวนการนอนหลับช่วงเรมซึ่งเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดที่ร่างกายจะฟื้นฟูและสร้างเทสโทสเตอโรนการนอนหลับที่ไม่สนิทไม่เพียงแต่ทำให้คุณเหนื่อยล้าแต่ยังทำให้ฮอร์โมนเพศลดลงอย่างเห็นได้ชัดฉันเคยเห็นคนไข้หลายรายที่ร่างกายเหมือนถูกสูบพลังงานออกไปเพียงเพราะนิสัยการดื่มกาแฟผิดเวลาโดยที่พวกเขาไม่รู้ตัวเลย แล้วจะดื่มกาแฟอย่างไรให้ถูกวิธี อย่างแรกจำกัดไว้ที่ 1-2 แก้วต่อวันเทียบเท่าคาเฟอีน 200 300 มิลลิกรัมนี่คือปริมาณที่ปลอดภัยและเพียงพอที่จะกระตุ้นร่างกายโดยไม่ก่อให้เกิดโทษอย่างที่ 2 เวลาที่เหมาะสมที่สุดคือหลังอาหารเช้าประมาณ 30-60 นาทีตอนนี้กระเพาะอาหารมีอาหารอยู่แล้วช่วยลดผลกระทบของคาเฟอีนต่อกรดในกระเพาะและยังใช้ประโยชน์จากนาฬิกาชีวภาพของร่างกายเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ สุดท้ายนี้เพื่อนเอ๋ย จงเลือกกาแฟที่มีคุณภาพกาแฟดริปที่คั่วบดจากเมล็ดกาแฟแท้ๆจะให้ประโยชน์ที่ดีกว่ากาแฟสำเร็จรูปที่เต็มไปด้วยสารเคมีกาแฟปรุงสำเร็จที่เต็มไปด้วยน้ำตาลและสารปรุงแต่งอาจเพิ่มอนุมูลอิสระในร่างกายก่อให้เกิดความผิดปกติของต่อมไร้ท่อและทำลายสุขภาพในระยะยาว เพียงแค่ปรับวิธีการดื่มกาแฟตามหลักการเหล่านี้ 80% ของคนไข้ของฉันรู้สึกสดชื่นขึ้นนอนหลับได้ลึกขึ้นและมั่นใจมากขึ้นในเวลาเพียง1สัปดาห์คุณอยากลองไหม คอมเมนต์ฉันจะลองข้างล่างนี้ให้ฉันรู้หน่อยนะ เพื่อนเอ๋ยการเข้าใจวิทยาศาสตร์เบื้องหลังกาแฟเป็นก้าวแรกแต่การจะปลุกพลังชีวิตให้ตื่นขึ้นมาจริงๆเราต้องรู้จักวิธีดื่มกาแฟที่ถูกต้องเรามาค้นพบสิ่งนั้นในส่วนถัดไปกันคุณพร้อมหรือยัง คุณรู้ไหมว่าเพียงแค่เปลี่ยนวิธีการชงและเวลาที่ดื่มกาแฟร่างกายของเราก็เหมือนถูกเปิดสวิตช์เพื่อปลุกพลังชีวิตช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจมากขึ้นในชีวิตประจำวันและในห้วงเวลาที่ใกล้ชิดกับคู่ชีวิตของคุณเพื่อนเอ๋ยกาแฟไม่ใช่แค่สิ่งที่จิบเพื่อให้ตื่นแต่หากรู้จักใช้มันยังเป็นเพื่อนร่วมทางที่ช่วยให้คุณได้พละกำลังกลับคืนมาปรับปรุงการนอนหลับและบ่มเพราะความมั่นใจที่ชายหลายคนหลังอายุ 60 คิดว่าได้สูญเสียไปแล้ว ผู้ชายไทยหลายคนมีนิสัยดื่มกาแฟทุกวันตั้งแต่ร้านเล็กๆริมทางไปจนถึงมุมครัวที่คุ้นเคยแต่เพื่อนเอ๋ย น้อยคนนักที่จะใส่ใจว่าวิธีการดื่มกาแฟนั้นส่งผลต่อสุขภาพอย่างมหาศาลการดื่มผิดเวลาหรือชงไม่ถูกวิธีไม่เพียงแต่ทำให้ร่างกายอ่อนเพลียแต่ยังลดฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนทำให้การนอนหลับไม่สนิทและกระทั่งส่งผลต่อความใกล้ชิดในชีวิตคู่ ฉันได้พบคนจำนวนไม่น้อยที่รู้สึกเหมือนร่างกายถูกสูบพลังงานออกไปเพียงเพราะดื่มกาแฟผิดวิธีทั้งๆที่พวกเขายังคิดว่ากำลังทำถูกอยู่แต่คุณไม่ต้องกังวลวันนี้ฉันจะมาแบ่งปันวิธีเปลี่ยนกาแฟแก้วโปรดให้กลายเป็นยาจากธรรมชาติที่ช่วยให้คุณกลับมาฟิตได้โดยไม่ต้องพึ่งยาเม็ดใดๆเลย ลองมาพบลุงวีระวัย 62 ปีอาศัยอยู่ในกรุงเทพลุงเป็นคนขายกาแฟรถเข็นใช้ชีวิตผูกพันกับกาแฟหอมกรุ่นมาทั้งชีวิตลุงเล่าว่าดื่มกาแฟทั้งเช้าทั้งบ่ายคิดว่าเป็นวิธีที่ทำให้จิตใจตื่นตัวแต่ยิ่งดื่มลุงก็ยิ่งรู้สึกอ่อนเพลียกลางคืนก็นอนไม่หลับกระสับกระส่ายและเรื่องบนเตียงก็แทบจะหยุดนิ่งลุงระบายให้ฉันฟังหมอครับ ผมนึกว่ากาแฟเป็นเพื่อนแต่ตอนนี้ผมมีแต่จะเหนื่อยลงเรื่อยๆไม่เหลือเรี่ยวแรงเลย ฉันได้นั่งคุยกับลุงและแนะนำให้ลองวิธีดื่มแบบใหม่เพียงแค่กาแฟดริบแก้วเดียวในตอนเช้าเพิ่มขิงแว่นเล็กๆเข้าไปผ่านไป2 สัปดาห์ลุงวีระกลับมาพร้อมรอยยิ้มที่สดใสเขาบอกว่าหมอครับไม่ใช่แค่ผมนอนหลับดีขึ้นนะแต่เมียผมยังบอกว่าผมดูหนุ่มขึ้นเป็น10 ปีผมรู้สึกเหมือนได้ชีวิตกลับคืนมา อะไรที่ช่วยให้ลุงวีระเปลี่ยนแปลงได้ถึงเพียงนี้ เพื่อนเอ๋ยเพื่อให้กาแฟได้ผลดีที่สุดเวลาในการดื่มคือปัจจัยที่สำคัญที่สุดการดื่มกาแฟหลังอาหารเช้าประมาณ 30-60 นาทีคือเวลาทอง คุณอยากให้กาแฟยามเช้าของคุณไม่เพียงแต่ช่วยให้ตื่นตัวแต่ยังกลายเป็นพิธีกรรมที่ปลุกพลังอย่างรอบด้านทั้งร่างกายและจิตใจหรือไม่ เพื่อนเอ๋ยกาแฟเป็นเพื่อนที่แสนดีแต่การจะให้มันได้ผลอย่างแท้จริงเราจำเป็นต้องผสมผสานเข้ากับวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพ หลังอายุ 60 ร่างกายของคุณต้องการการดูแลที่พิถีพิถันมากขึ้นไม่ใช่แค่ผ่านเครื่องดื่มแต่ยังผ่านการออกกำลังกายการกินและแม้กระทั่งการรักษาจิตใจให้ผ่องใสเมื่อผสมผสานอย่างลงตัวกาแฟยามเช้าจะไม่ใช่แค่แต่จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ช่วยให้คุณรู้สึกเปี่ยมด้วยพลังงานรักชีวิตมากขึ้นและจุดประกายความใกล้ชิดในชีวิตคู่ให้กลับคืนมา หลังอายุ 60 ผู้ชายหลายคนพบว่าร่างกายไม่ยืดหยุ่นเหมือนเคยพลังงานลดลงนอนไม่หลับและบางครั้งอารมณ์ก็หม่นหมองโดยไม่มีสาเหตุฉันได้พบคุณผู้ชายจำนวนไม่น้อยที่แม้จะยังรักคู่ชีวิตแต่กลับรู้สึกอึดอัดเพราะรู้สึกว่าตัวเองหมดไฟเพื่อนเอ๋ย นี่ไม่ใช่แค่สัญญาณของวัยแต่ยังเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายกำลังเตือนให้เราต้องเปลี่ยนวิถีชีวิต การออกกำลังกายโภชนาการและสภาพจิตใจมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการรักษาระดับเทสโทสเตอโรนซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้คุณรักษาความฟิตไว้ได้กาแฟหากรู้จักนำมาผสมผสานอย่างถูกวิธีกับปัจจัยเหล่านี้ก็จะเปรียบเสมือนตัวเร่งปฏิกิริยาที่ช่วยให้ร่างกายระเบิดพลังชีวิตออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ ลองมาพบลุงบุญส่งวัย 67 ปีอาศัยอยู่ที่อยุธยาลุงเคยเป็นครูที่ภาคภูมิใจในความทุ่มเทต่อนักเรียนและครอบครัวเสมอมาแต่หลังจากเกษียณลุงก็เริ่มออกกำลังกายน้อยลงกินอาหารง่ายๆส่วนใหญ่เป็นข้าวกับกับข้าวไม่กี่อย่างลุงเล่าให้ฉันฟังว่าหมอครับ ผมรู้สึกเหมือนตะเกียงที่น้ำมันใกล้จะหมดไม่เหลือแรงจะทำอะไรแม้แต่จะคุยกับเมียก็ไม่มีอารมณ์ ฉันได้นั่งคุยกับลุงและแนะนำให้ลองเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในทุกเช้าก่อนดื่มกาแฟให้ออกไปเดินเบาๆรอบบ้าน10 นาทีแล้วเพิ่มปลาแซลมอนหรือกล้วยเข้าไปในมื้ออาหารเพียง1 เดือนผ่านไปลุงบุญส่งกลับมาที่คลินิกพร้อมรอยยิ้มที่สดใสเขาบอกว่าหมอครับผมไม่ใช่แค่แข็งแรงขึ้นนะ แต่ยังรู้สึกรักชีวิตมากขึ้นด้วย เมียผมบอกว่าเดี๋ยวนี้ผมยิ้มบ่อยพูดคุยเก่งขึ้น และเราก็ใกล้ชิดกันมากขึ้นเยอะเลย อะไรที่สร้างความแตกต่างให้ลุงบุญส่งได้ขนาดนี้ เพื่อนเอ๋ย ให้ฉันอธิบายหลักวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงนี้สักหน่อยการออกกำลังกายเบาๆในตอนเช้าเช่นการเดินหรือหายใจลึกๆ 10-15 นาทีก่อนดื่มกาแฟจะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดเมื่อเลือดไหลเวียนดีร่างกายก็จะดูดซึมคาเฟอีนได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นทำให้รู้สึกตื่นตัวโดยไม่เกิดความเครียดงานวิจัยชิ้นหนึ่งในไทยพบว่าชายวัย 60 ปีขึ้นไปที่ผสมผสานการออกกำลังกายเบาๆกับคาเฟอีนในปริมาณที่เหมาะสมมีระดับเทสโทสเตอโรนเพิ่มขึ้น 25% หลังจากผ่านไป 6 สัปดาห์ การนอนหลับก็มีบทบาทสำคัญไม่แพ้กันเมื่อคุณนอนหลับเพียงพอ 7-8 ชั่วโมงต่อคืนร่างกายจะมีเวลาในการฟื้นฟูและสร้างเทสโทสเตอโรนโดยเฉพาะในช่วงหลับลึกหากการนอนหลับถูกรบกวนฮอร์โมนนี้จะลดลงทำให้คุณเหนื่อยล้าและขาดความมั่นใจ โภชนาการก็เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ขาดไม่ได้อาหารที่อุดมด้วยสังกะสีเช่นหอยนางรมปลาแซลมอนหรือวอลนัทช่วยสนับสนุนการผลิตเทสโทสเตอโรนและปรับปรุงคุณภาพของอสุจิโอเมก้า 3 จากปลาทะเลเช่นปลาแซลมอนช่วยลดการอักเสบในร่างกายปกป้องหลอดเลือดและส่งเสริมสุขภาพหัวใจไลโคปีนสารต้านอนุมูลอิสระที่พบในทับทิมได้รับการพิสูจน์และว่าช่วยปรับปรุงการไหลเวียนของเลือดทำให้คุณรู้สึกร่างกายอบอุ่นและกระฉับกระเฉงขึ้น ฉันมักจะบอกคนไข้เสมอว่าร่างกายก็เหมือนสวน ถ้าดูแลรดน้ำอย่างถูกวิธีมันก็จะผลิดอกออกผล การรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพควบคู่ไปกับการดื่มกาแฟ ก็คือการรดน้ำที่ถูกวิธีให้กับสวนแห่งนี้นั่นเอง นอกจากนี้สภาพจิตใจก็เป็นปัจจัยสำคัญหลังอายุ 60 คุณ ผู้ชายหลายคนมักตกอยู่ในภาวะวิตกกังวลหรือเบื่อหน่ายได้ง่าย โดยเฉพาะเมื่อรู้สึกว่าตัวเองไม่ฟิตเหมือนเคยเพื่อนเอ๋ย กาแฟยามเช้าสามารถกลายเป็นพิธีกรรมแห่งการใช้ชีวิตให้ช้าลงเป็นช่วงเวลาให้คุณได้นั่งลงผ่อนคลายพูดคุยกับคู่ชีวิต หรือเพียงแค่คิดถึงเรื่องดีๆ เมื่อจิตใจผ่องใสร่างกายก็จะหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขอย่างโดพามีนได้ง่ายขึ้นช่วยให้คุณรู้สึกรักชีวิตและมั่นใจกว่าเดิม ฉันเคยเห็นคนไข้หลายคนที่เพียงแค่ใช้เวลา 5 นาทีในทุกเช้า เพื่อจิบกาแฟในความเงียบสงบสภาพจิตใจของพวกเขาก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดไม่เพียงแต่แข็งแรงขึ้นแต่ยังได้พบความสุขในสิ่งเล็กๆน้อยๆเช่นการกุมมือกับคู่ชีวิต หรือรอยยิ้มที่แบ่งปันกัน และคุณควรจะเริ่มต้นอย่างไร อย่างแรกใช้เวลา 10-15 นาทีทุกเช้า เพื่อออกกำลังกายเบาๆเพียงแค่เดินรอบบ้านหายใจลึกๆ หรือยืดเส้นยืดสายง่ายๆ เพื่อช่วยให้เลือดไหลเวียนและเตรียมร่างกายให้พร้อมรับคาเฟอีนอย่างดีที่สุดต่อมาเพิ่มอาหารที่ดีต่อสุขภาพเข้าไปในมื้อประจำวันกล้วย1ผลในมื้อเช้าปลาแซลมอน1จานในมื้อกลางวัน หรือน้ำทับทิม1แก้วในช่วงบ่ายจะสร้างความแตกต่างได้ อย่างแน่นอน เพื่อนเอ๋ย พยายามจำกัดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บุหรี่และของทอดของมันสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำร้ายหัวใจแต่ยังคอยบั่นทอนพลังชีวิตของคุณอย่างเงียบๆสุดท้ายนี้จงทำให้กาแฟยามเช้าเป็นช่วงเวลาที่พิเศษนั่งลงปิดโทรศัพท์และใช้เวลาพูดคุยกับเธอหรือเพียงแค่สัมผัสกับความสงบนี่ไม่เพียงแต่เป็นการดูแลร่างกายแต่ยังเป็นการบ่มเพาะจิตวิญญาณด้วย กว่า 90% ของคนไข้ของฉันที่นำนิสัยเหล่านี้ไปปรับใช้รู้สึกว่าพลังงานเปี่ยมล้นและความมั่นใจเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนในเวลาเพียง2 สัปดาห์คุณอยากลองไหมล่ะ เริ่มต้นเช้าวันพรุ่งนี้ด้วยการเดิน 10 นาทีอาหารเช้าที่ดีต่อสุขภาพและกาแฟหอมกรุ่น1แก้วคอมเมนต์ฉันจะลองข้างล่างนี้ให้ฉันรู้หน่อยนะ แต่เพื่อนเอ๋ย เพื่อให้กาแฟกลายเป็นเพื่อนคู่ใจอย่างแท้จริงเราต้องหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดที่กำลังทำร้ายสุขภาพของเราอย่างเงียบๆมาค้นพบสิ่งนั้นในส่วนถัดไปกัน คุณเคยคิดไหมว่ากาแฟที่คุณดื่มทุกวันซึ่งดูเหมือนไม่มีพิษมีภัยกลับสามารถค่อยๆพรากพลังชีวิตของคุณไปทำให้ใจสั่นและทำให้สมรรถภาพของลูกผู้ชายลดลง เพื่อนเอ๋ยกาแฟเป็นเครื่องดื่มที่คุ้นเคยแต่ถ้าใช้ไม่ถูกวิธีมันอาจกลายเป็นตัวป่วนที่ทำให้ร่างกายคุณเหนื่อยล้ากว่าเดิมนอนหลับได้ไม่ดีและกระทั่งลดความมั่นใจในห้วงเวลาที่ใกล้ชิดกับคู่ชีวิตของคุณฉันได้พบผู้ชายจำนวนมากที่ต้องสูญเสียสุขภาพและพลังชีวิตไปโดยไม่รู้ตัวเพียงเพราะนิสัยเล็กๆน้อยๆในการดื่มกาแฟ วันนี้ฉันอยากจะแบ่งปันข้อผิดพลาดที่พบบ่อยที่สุดในการดื่มกาแฟและวิธีหลีกเลี่ยงเพื่อให้ร่างกายของคุณเปี่ยมด้วยพลังงานอยู่เสมอ เพื่อนเอ๋ย ชายไทยหลายคนดื่มกาแฟเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ขาดไม่ได้ตั้งแต่กาแฟดำเย็นตามร้านไปจนถึงกาแฟสำเร็จรูปแบบซองที่ชงอย่างเร่งรีบที่บ้านแต่มีน้อยคนนักที่จะใส่ใจว่าวิธีการดื่มเหล่านั้นอาจกำลังทำร้ายร่างกายอย่างเงียบๆนิสัยอย่างการดื่มกาแฟตอนท้องว่างชงเข้มเกินไปหรือใช้กาแฟปรุงสำเร็จที่เต็มไปด้วยสารเคมีไม่เพียงแต่ลดทอนคุณประโยชน์อันยอดเยี่ยมของกาแฟแต่ยังส่งผลกระทบต่อหัวใจระบบต่อมไร้ท่อและแม้กระทั่งสุขภาพทางเพศหลังอายุ 60 ร่างกายของเราจะไวต่อสิ่งกระตุ้นมากขึ้นฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนลดลงและข้อผิดพลาด ล็อกเหล่านี้อาจทำให้คุณรู้สึกอ่อนเพลียนอนไม่หลับและสูญเสียความแข็งแกร่งที่มีมาแต่เดิมแต่คุณไม่ต้องกังวลเพียงแค่เข้าใจและหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดเหล่านี้คุณก็สามารถเปลี่ยนกาแฟให้กลายเป็นเพื่อนคู่ใจช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและจิตใจเบิกบานได้ลองมาพบลุงอำนาจวัย63 ปีอาศัยอยู่ที่สุพรรณบุรีลุงเคยเป็นคอ นักขับเรือรับจ้างในแม่น้ำภาคภูมิใจในความแข็งแรงและจิตใจที่เบิกบานเสมอมาลุงมีนิสัยดื่มกาแฟสำเร็จรูปทุกเช้าทันทีที่ตื่นนอนตอนท้องยังว่างๆลุงคิดว่านั่นเป็นวิธีเริ่มต้นวันที่รวดเร็วแต่แล้วลุงก็เริ่มรู้สึกปวดท้องใจสั่นและร่างกายอ่อนเพลียลุงระบายให้ฉันฟังหมอครับ ผมนึกว่ากาแฟช่วยให้ผมตื่นที่ไหนได้ตอนนี้ผมมีแต่จะอ่อนแอลงเรื่องบนเตียงก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว ฉันได้นั่งคุยกับลุงและแนะนำให้เปลี่ยนมาดื่มกาแฟดริปจากเมล็ดกาแฟแท้ๆและดื่มหลังอาหารเช้าเพียง1 สัปดาห์ผ่านไปลุงอำนาจกลับมาด้วยแววตาที่สดใสขึ้น เขาบอกว่าหมอครับผมไม่ปวดท้องและนอนก็หลับดีขึ้นและรู้สึกเหมือนตัวเองกลับมาแข็งแรงอีกครั้งอะไรที่ทำให้ลุงอำนาจเจอปัญหาและเขาผ่านมันมาได้อย่างไร เพื่อนเอ๋ยให้ฉันอธิบายข้อผิดพลาดที่ลุงอำนาจและอีกหลายคนมักจะทำกันข้อแรกการดื่มกาแฟตอนท้องว่างเป็นนิสัยที่พบบ่อยมากแต่ก็อันตรายอย่างยิ่งเมื่อกระเพาะว่างเปล่าคาเฟอีนในกาแฟจะไปกระตุ้นการหลั่งกรดทำให้เกิดการอักเสบหรือแผลในกระเพาะอาหารได้สิ่งนี้ไม่เพียงแต่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายตัวแต่ยังลดการดูดซึมสังกะสีซึ่งเป็นแร่ธาตุสำคัญสำหรับการผลิตเทสโทสเตอโรนและรักษาคุณภาพของอสุจิงานวิจัยจากคณะแพทยศาสตร์แห่งหนึ่งชี้ว่าผู้ชายที่ดื่มกาแฟตอนท้องว่างมีความเสี่ยงต่อภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศสูงกว่า 30% เมื่อ เทียบกับคนที่ดื่มหลังอาหารสังกะสีคือเพื่อนแท้ของสุขภาพทางเพศและเมื่อร่างกายขาดแร่ธาตุนี้คุณจะรู้สึกอ่อนเพลียขาดความมั่นใจและรักษาฟอร์มได้ยากข้อผิดพลาดที่2คือการดื่มกาแฟที่เข้มเกินไปหรือมากเกินไปคุณผู้ชายหลายคนชอบกาแฟดำเข้มๆคิดว่ายิ่งเข้มยิ่งตื่นแต่เพื่อนเอ๋ย เมื่อคุณดื่มคาเฟอีนเกิน 400 มิลลิกรัมต่อวันเทียบเท่ากาแฟเข้มๆ 3-4 แก้วร่างกายจะผลิตฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียดออกมามากเกินไปคอร์ติซอลนี้ไม่เพียงแต่ทำให้คุณเครียดและหงุดหงิดง่ายแต่ยังไปยับยั้งเทสโทสเตอโรนทำให้พลังชีวิตและความแข็งแกร่งลดลงฉันเคยเห็นคนไข้หลายคนที่ร่างกายเหมือนหมดแรงหัวใจเต้นเร็วและการนอนหลับกลายเป็นเรื่องยากเพียงเพราะดื่มกาแฟมากเกินไปการนอนหลับนะเพื่อนเอ๋ย คือช่วงเวลาที่ร่างกายฟื้นฟูเทสโทสเตอโรนหากถูกรบกวนคุณจะรู้สึกเหมือนตะเกียงที่น้ำมันค่อยๆแห้งเหือดไปข้อผิดพลาดที่3คือการใช้กาแฟสำเร็จรูปหรือปรุงสำเร็จที่เต็มไปด้วยสารเคมีกาแฟซองสะดวกซื้อที่คุณเห็นตามร้านค้ามักจะมีน้ำตาลทรายขาวสารกันบูดและสารปรุงแต่งสิ่งเหล่านี้เพิ่มอนุมูลอิสระในร่างกายก่อกวนระบบต่อมไร้ท่อและทำลายหลอดเลือดเพื่อนเอ๋ย หลอดเลือดที่แข็งแรงคือปัจจัยสำคัญในการรักษาการไหลเวียนของเลือดโดยเฉพาะในบริเวณอวัยวะเพศเมื่อหลอดเลือดถูกทำลายโดยอนุมูลอิสระคุณจะรู้สึกว่าร่างกายอ่อนแอลงพลังชีวิตลดลงและยากที่จะรักษาความใกล้ชิดกับคู่ชีวิตได้งานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งพบว่าผู้ชายที่ดื่มกาแฟสำเร็จรูปเป็นเวลานานมีความเสี่ยงต่อภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศสูงกว่า 25% เมื่อเทียบกับคนที่เลือกดื่มกาแฟจากเมล็ดแท้แล้วจะหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดเหล่านี้ได้อย่างไร อย่างแรกเลยเพื่อนเอ๋ยอย่าดื่มกาแฟตอนท้องว่างเด็ดขาดทานอาหารเช้าเบาๆก่อนไม่ว่าจะเป็นขนมปังแผ่นเดียวหรือกล้วยหนึ่งผลแล้วค่อยจิบกาแฟวิธีนี้จะช่วยปกป้องกระเพาะและเพิ่มการดูดซึมสารอาหารที่จำเป็นอย่างที่2จำกัดไว้ที่ 1-2 แก้วต่อวันด้วยปริมาณคาเฟอีนประมาณ 200300 มิลลิกรัมกาแฟดริปขนาด 150200 มล.ก็เพียงพอที่จะทำให้คุณตื่นตัวโดยไม่รับภาระหนักเกินไปอย่างที่3บอกลากาแฟสำเร็จรูปหรือปรุงสำเร็จให้เลือกกาแฟดริปที่คั่วบดจากเมล็ดกาแฟแท้ๆเพื่อรักษารสชาติและคุณประโยชน์ต่อสุขภาพไว้สุดท้ายนี้เพื่อนเอ๋ย หลังจากดื่มกาแฟทุกครั้งให้ดื่มน้ำเปล่าตาม1แก้วจะช่วยไม่ให้ร่างกายขาดน้ำและยังสนับสนุนการไหลเวียนของเลือดทำให้คุณรู้สึกสบายตัวและเปี่ยมด้วยพลังชีวิตกว่า 85% ของคนไข้ของฉันที่หลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดเหล่านี้ได้รู้สึกว่าร่างกายเบาสบายขึ้นจิตใจสดชื่นขึ้นและสมรรถภาพค่อยๆกลับคืนมาในเวลาเพียง1สัปดาห์คุณกำลังทำผิดข้อไหนในนี้อยู่หรือเปล่า เพื่อนเอ๋ยลองตรวจสอบนิสัยการดื่มกาแฟของตัวเองแล้วคอมเมนต์แบ่งปันข้างล่างนี้ให้ฉันรู้หน่อยนะตอนนี้เมื่อเรารู้วิธีหลีกเลี่ยงข้อผิดพลาดแล้วเรามาค้นพบสูตรกาแฟแห่งความเป็นชายที่ออกแบบมาเพื่อชายไทยวัย60โดยเฉพาะกันคุณอยากเปลี่ยนกาแฟยามเช้าให้เป็นพิธีกรรมแห่งความเป็นชายที่ช่วยให้ร่างกายอบอุ่นจิตใจเบิกบานและช่วงเวลาที่ใกล้ชิดกับคู่ชีวิตยิ่งเพิ่มความอบอุ่นหรือไม่ เพื่อนเอ๋ยกาแฟไม่ใช่แค่เครื่องดื่มที่คุ้นเคยเพื่อเริ่มต้นวันใหม่แต่หากรู้จักใช้มันสามารถกลายเป็นยาจากธรรมชาติที่ช่วยให้คุณในวัย60ได้พละกำลังทางกายกลับคืนมาบ่มเพาะความมั่นใจและจุดประกายไฟในจิตวิญญาณให้ลุกโชนฉันได้เห็นผู้ชายหลายคนที่เพียงแค่เปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในการดื่มกาแฟก็ได้พบความสุขในชีวิตและความผูกพันกับคู่ชีวิตกลับคืนมาวันนี้ฉันอยากจะแบ่งปันสูตรกาแฟแห่งความเป็นชายซึ่งเป็นวิธีที่เรียบง่ายใกล้ตัวแต่เปี่ยมด้วยประสิทธิภาพที่ออกแบบมาเพื่อชายไทยโดยเฉพาะเพื่อนเอ๋ย หลังอายุ 60 ร่างกายของผู้ชายหลายคนก็เหมือนรถยนต์เก่าที่ต้องดูแลอย่างพิถีพิถันเพื่อให้ยังคงวิ่งได้อย่างราบรื่นกาแฟเมื่อนำมาผสมผสานอย่างถูกวิธีไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณตื่นตัวแต่ยังเป็นพิธีกรรมประจำวันที่ช่วยให้ร่างกายสร้างพลังงานปรับปรุงการไหลเวียนของเลือดและปลุกความแข็งแกร่งจากภายในที่สำคัญกว่านั้นมันยังเป็นช่วงเวลาให้คุณได้ใช้ชีวิตให้ช้าลงเพลิดเพลินกับชีวิตและบ่มเพาะความสัมพันธ์กับคนที่คุณรักฉันเคยเห็นคุณผู้ชายหลายคนที่เพียงแค่เปลี่ยนวิธีดื่มกาแฟและเพิ่มนิสัยเล็กๆน้อยๆเข้าไปไม่เพียงแต่ ร่างกายแข็งแรงขึ้นแต่จิตใจก็เหมือนได้รับพลังชีวิตใหม่สูตรนี้ไม่ได้ต้องการอะไรที่ซับซ้อนเพียงแค่ความอดทนและความใส่ใจเล็กน้อยแล้วคุณจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนลองมาพบลุงสุชาติวัย66 ปีอาศัยอยู่ที่เชียงรายลุงเป็นเจ้าของร้านกาแฟใช้ชีวิตผูกพันกับเมล็ดกาแฟหอมกรุ่นแห่งดินแดนที่ราบสูงมาทั้งชีวิต แต่แม้จะทำงานกับกาแฟทุกวันลุงกลับรู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนเพลียและขาดความมั่นใจในเรื่องบนเตียงลุงระบายให้ฉันฟังหมอครับ ผมดื่มกาแฟทั้งวันแต่ทำไมยิ่งดื่มยิ่งรู้สึกหมดแรงไม่เหลือความกระชุ่มกระชวยอะไรเลย ฉันได้นั่งคุยกับลุงและแนะนำให้ลองสูตรง่ายๆในทุกเช้าชงกาแฟดริป1แก้วใส่ขิงฝานบางๆ1แว่นทานคู่กับวอลนัท2เม็ดและใช้เวลานั่งผ่อนคลายข้างๆคุณป้าผ่านไป3สัปดาห์ลุงสุชาติกลับมาพร้อมรอยยิ้มที่สดใสเขาบอกว่าหมอครับ เมียผมบอกว่าผมเหมือนกลับไปเป็นคนอายุ50อีกครั้งเราสองคนมีความสุขมากและผมรู้สึกเหมือนได้ชีวิตกลับคืนมา อะไรที่สร้างความเปลี่ยนแปลงอันน่าอัศจรรย์นี้ เพื่อนเอ๋ย ให้ฉันอธิบายหลักวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังสูตรนี้สักหน่อยขิงเมื่อใส่ลงในกาแฟไม่เพียงแต่สร้างรสชาติที่อบอุ่นแต่ยังช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดขิงมีสารจินเจอร์รอนซึ่งเป็นสารประกอบที่ช่วยขยายหลอดเลือดทำให้ร่างกายอบอุ่นและส่งเสริมสุขภาพทางเพศสิ่งนี้สำคัญอย่างยิ่งสำหรับคุณผู้ชายวัย60ที่การไหลเวียนของเลือดมักจะแย่ลงทำให้ร่างกายเย็นง่ายและพลังงานลดลงงานวิจัยจากสถาบันการแพทย์แห่งหนึ่งพบว่าชายวัย60ที่ผสมผสานคาเฟอีนกับขิงมีการไหลเวียนของเลือดดีขึ้น 35% เมื่อเทียบกับคนที่ดื่มกาแฟเพียงออย ห้างเดียววอลนัทหรืออัลมอนด์ด้วยปริมาณโอเมก้า 3 และสังกะสีที่อุดมสมบูรณ์คือเพื่อนแท้ของสุขภาพทางเพศสังกะสีช่วยเพิ่มคุณภาพของอสุจิในขณะที่โอเมก้า 3 ช่วยปกป้องหลอดเลือดและลดการอักเสบช่วยให้ร่างกายรักษากำลังวังชาไว้ได้ในระยะยาวเมื่อผสมผสานกับคาเฟอีนสารอาหารเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนกองทัพที่ร่วมกันปะ ลุกพลังชีวิตจากภายใน แล้วคุณควรจะทำตามสูตรนี้อย่างไรอย่างแรกชงกาแฟดริปประมาณ 150200 มล.ซึ่งเพียงพอที่จะได้รสชาติที่หอมอร่อยแต่ไม่เข้มจนเกินไปเพิ่มขิงฝานบางๆเพียงแค่ชิ้นเล็กๆขนาดเท่าเหรียญบาทก็เพียงพอที่จะสร้างความแตกต่างได้แล้วขิงไม่เพียงแต่ทำให้กาแฟอุ่นขึ้นแต่ยังช่วยให้ร่างกายของคุณรู้สึกเหมือนได้รับความอบอุ่นจากภายใน ต่อมาทานคู่กับวอลนัทหรืออัลมอนด์ 1-2 เม็ดถั่วเหล่านี้ไม่เพียงแต่อร่อยแต่ยังให้สารอาหารที่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นหลังจากดื่มกาแฟแล้วเพื่อนเอ๋ย อย่าลืมดื่มน้ำเปล่าตาม1แก้วจะช่วยให้ร่างกายสมดุลไม่ขาดน้ำและสนับสนุนการไหลเวียนของเลือดฉันมักจะบอกคนไข้เสมอว่ากาแฟคือการเริ่มต้นแต่น้ำคือเพื่อนร่วมทางที่จะรักษาสมดุลของทุกอย่าง ที่สำคัญกว่านั้นเพื่อนเอ๋ย จงทำให้กาแฟยามเช้าเป็นพิธีกรรมแห่งการใช้ชีวิตให้ช้าลงนั่งลงปิดโทรศัพท์และใช้เวลา5นาทีเพื่อผ่อนคลายอาจจะคุยกับเธอแบ่งปันเรื่องราวสนุกๆหรือเพียงแค่หายใจลึกๆและคิดถึงเรื่องดีๆช่วงเวลาเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยลดความเครียดแต่ยังกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งโดพามีนซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความสุขช่วยให้จิตใจผ่องใสและมั่นใจมากขึ้น ฉันเคยเห็นคุณผู้ชายหลายคนที่เพียงแค่ใช้เวลาไม่กี่นาทีในทุกเช้าเพื่อดื่มด่ำกับกาแฟในความสงบไม่เพียงแต่ร่างกายแข็งแรงขึ้นแต่ความสัมพันธ์กับคู่ชีวิตก็แน่นแฟ้นขึ้นด้วยเพื่อนเอ๋ย บางครั้งความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งใหญ่โตแต่อยู่ในห้วงเวลาเล็กๆน้อยๆเมื่อคุณรู้จักที่จะเห็นคุณค่าของตัวเองและคนข้างกาย กว่า 90% ของคนไข้ของฉันที่นำสูตรนี้ไปใช้รู้สึกว่าพลังชีวิตเปี่ยมล้นและความใกล้ชิดกับคู่ชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนในเวลาเพียง2สัปดาห์คุณอยากลองไหมล่ะ เริ่มต้นเช้าวันพรุ่งนี้ด้วยกาแฟดริป1แก้วขิง1แว่นและการผ่อนคลายไม่กี่นาทีคอมเมนต์ฉันจะลองข้างล่างนี้ให้ฉันรู้หน่อยนะ ตอนนี้เมื่อคุณรู้จักสูตรกาแฟแห่งความเป็นชายแล้วเรามาค้นพบวิธีทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเพื่อรักษาความฟิตในระยะยาวกัน คุณผู้อ่านที่รักเพื่อนเอ๋ย วันนี้เราได้เดินทางร่วมกันมาอย่างมีความหมายค้นพบว่ากาแฟเพียงแก้วเดียวเมื่อดื่มอย่างถูกวิธีสามารถกลายเป็นกุญแจสำคัญในการปลุกพลังชีวิตหลังอายุ 60 ได้อย่างไรฉันได้แบ่งปันวิธีเลือกเวลาทองในการดื่มกาแฟคือหลังอาหารเช้า 30-60 นาทีเพื่อให้ร่างกายดูดซึมได้ดีที่สุดเรายังได้เรียนรู้วิธีชงง่ายๆแค่เพิ่มขิงฝานบางๆทานคู่กับวอลนัทเพื่อไม่เพียงแต่ได้รสชาติที่หอมอร่อยแต่ยังช่วยให้ร่างกายอบอุ่นและเลือดไหลเวียนดีขึ้นที่สำคัญกว่านั้นคุณได้เห็นแล้วว่าเมื่อผสมผสานกาแฟเข้ากับนิสัยที่ดีต่อสุขภาพเช่นกา และเดินเบาๆการกินอาหารที่มีประโยชน์และการใช้เวลาผ่อนคลายกาแฟก็ไม่ใช่แค่เครื่องดื่มแต่เป็นพิธีกรรมแห่งความเป็นชายที่ช่วยให้คุณได้พละกำลังการนอนหลับที่ดีและความมั่นใจในชีวิตรวมถึงช่วงเวลาที่ใกล้ชิดกับคู่ชีวิตกลับคืนมา ให้ฉันได้เล่าเรื่องของลุงสมศักดิ์วัย 70 ปีอาศัยอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์ลุงเคยเป็นชาวประมงแข็งแกร่งมาทั้งชีวิตและภาคภูมิใจในความทรหดของตนเองเสมอมาแต่หลังอายุ 65 ลุงก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองหมดเวลาแล้วเขาบอกกับฉันว่าหมอครับ ผมรู้สึกเหมือนตะเกียงที่น้ำมันใกล้จะหมดไม่เหลือเรี่ยวแรงแม้แต่จะคุยกับเมียก็ยังอาย ฉันได้แนะนำให้ลุงลองสูตรกาแฟแห่งความเป็นชายในทุกเช้าชงกาแฟดริป1แก้วใส่ขิง1แว่นทานคู่กับวอลนัทและออกไปเดินเล่นริมชายหาด10 นาทีหลังจากผ่านไป1 เดือนลุงสมศักดิ์กลับมาด้วยแววตาที่สดใสเป็นประกายเขายิ้มและพูดว่าหมอ ผมไม่ใช่แค่แข็งแรงขึ้นนะแต่ยังรู้สึกว่าตัวเองยังเป็นผู้ชายคนเดิมที่เมียผมรักตอนนี้เราสองคนตายายชอบมานั่งคุยกันหัวเราะกันบ่อยขึ้น เพื่อนเอ๋ย รอยยิ้มของลุงสมศักดิ์คือเครื่องพิสูจน์ว่าเพียงการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆก็สามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์ได้ เพื่อนเอ๋ยหลังอายุ 60 ความเป็นชายไม่ใช่สิ่งที่สูญเสียไปตลอดกาลเพียงแค่กาแฟที่ถูกวิธีแก้วเดียวผสานกับความเชื่อมั่นในตัวเองและวิถีชีวิตที่ถูกต้องคุณก็สามารถมีชีวิตที่แข็งแรงมีความสุขและสมบูรณ์ได้กาแฟไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณตื่นตัวแต่ยังเป็นพิธีกรรมเล็กๆที่จุดประกายไฟในใจช่วยให้คุณมั่นใจขึ้นใกล้ชิดกับคู่ชีวิตมากขึ้นและเพลิดเพลินกับช่วงวัยเกษียณที่เปี่ยมด้วยความหมายฉันเชื่อว่าผู้ชายทุกคนไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็สมควรที่จะได้ใช้ชีวิตด้วยความแข็งแกร่งและความสุขนั้น ดังนั้นคุณผู้อ่านทุกท่าน เริ่มต้นเลยตั้งแต่เช้าวันพรุ่งนี้ ชงกาแฟดริปประมาณ 150 มล.ใส่ขิงฝานบางๆ 1 แว่นทานคู่กับวอลนัทหรืออัลมอนด์ 1-2 เม็ดก่อนดื่มให้ออกไปเดินเบาๆรอบบ้าน 10 นาทีหายใจลึกๆเพื่อเป็นการวอร์มร่างกายจากนั้นนั่งลงปิดโทรศัพท์และใช้เวลา 5 นาทีเพื่อผ่อนคลายพูดคุยกับเธอหรือเพียงแค่สัมผัสกับความสงบลองทำตามสูตรนี้เป็นเวลา 7 วัน เพื่อนเอ๋ย ฉันเชื่อว่าคุณจะเห็นความแตกต่างไม่ใช่แค่ที่ร่างกายแต่ยังรวมถึงจิตใจและความผูกพันกับคนที่คุณรักด้วยลองทำตามสูตรนี้แล้วคอมเมนต์ข้างล่างเพื่อแบ่งปันความรู้สึกหลังผ่านไป 7 วันให้ฟังบ้างนะ ถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์เพื่อนเอ๋ย ช่วยกดไลค์แบ่งปันให้เพื่อนๆวัยเดียวกันและกดติดตามช่องเพื่อรับเคล็ดลับสุขภาพดีๆที่ใกล้ตัวและทำง่ายอีกมากมาย คุณเคยคิดไหมว่ากาแฟแก้วเดียวจะเปลี่ยนชีวิตได้ คอมเมนต์เลข1ถ้าเชื่อหรือเลข0ถ้ายังไม่เชื่อฉันจะอ่านและตอบทุกข้อสงสัยของคุณขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเปี่ยมด้วยพลังงานและได้ความเป็นชายกลับคืนมาเพื่อใช้ชีวิตในวันเวลาที่เปี่ยมด้วยความหมายข้างกายคนที่คุณรัก